กลับบ้าน เออ เอา เมือก่อน จะเห็นยายมอนจังอันนี้ คือบ่ปิดจับเจือนี่นะนะ ถ้าเจ้าอยากได้หลายๆ เจ้าก็ตัดไม้มาเสริมอีกเด้อนี่นะ ใส่นี่อีกก็ได้นี่ มันใส่ได้อีกสามตัวเนี่ย ไม้นี่ มันยามบ่ เขานอนเขาหยังก็ปิดเอาไว้แล้วประตูก็ได้ เออ ไอ้ซุมขยงขยะนี่บอกเขาเผาถิ่มนี่เด้อ มื้อใดบ่มีลมบ่มีหยังก็เผาถิ่มนี่เด้อ อันนี้เขาเจ้าสิเว้าให้เฮาได้นี่เลยนะ อันนี้มันเป็นที่ของการประปาเนี่ย เอาขยงขยะมาไว้ตรงนี้เนี่ย มันสิถืกเขาด่าเอาได้นี่เด้ นี่ขยงขยน้องก็อยู่การประปานี่ นี่อยู่แท็งก์น้ำประปาหมู่บ้านนี่ ตรงนี้จริงๆ ไม่ควรเอาขยะมาทิ้งนะ เออ จริงๆ เนี่ย ผมคิดว่า เผาเลยในช่วงเช้าอากาศหนาวๆ เนี่ย เผาแล้วก็ผิงไฟ เห็นไหมเนี่ย กองขยะเต็มเลยนี่ แล้วก็ข้างในอีกยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ ทุกท่านอยู่ เออ เดี๋ยวฝากความเอาไว้นะ ให้ลุงศาสตร์บอก เออ เอาเผาเลยเด้อ มื้อเช้ามันหนาวๆ ก็เผาแล้วก็ผิงไฟ แต่ว่าตอนนี้มันลมแฮงก็เซาซะก่อน แต่ตอนบ่มีลมก็เผาเลย เออ โอ้ย ใจจริงอยากให้เคลียร์ให้หมดแล้วตรงนั้นนะ เนี่ย อยากให้ใจนึงอ่ะ อยากให้เคลียร์ออกให้หมดตรงนั้นเลย ก็ให้มันโล่งไปเลยอีกสินะ แล้วก็เผาให้มันหมด แต่ก็เบื้องต้นนี่แหละ เคลียร์ตรงการประปานี่แหละ เวลาเขามาตรวจมาหยังการประปานี่เขาจะไม่ผ่านเนาะ เขาจะไม่ผ่าน เดี๋ยวเขาจะมาติฮอดเรา ว่า เอ้า ซุมมันนี่เฮ็ดเฮือนแล้วคือยังเอาขยะมาถิ่มไว้นี่อะ เออ เอา กลับทุกท่าน เออ ไม่เจอยายมอนเลย กะว่าเรามาแล้ววะ หลายมื้อแล้ว เออ ซุมนี้ก็เผาโลดลุงศาสตร์เอ้ย เผา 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 เผาให้หมดโลด นี่เอา อุตส่าห์ว่าเอาอะไรมาถางหญ้าถางหยังนำได้เลย พี่น้องเอ้ย เออ เอา ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ